แบดมินตัน SEA Games สองพันยี่สิบห้า ประเภททีมหญิงได้ สี่ ทีมสุดท้ายแล้ว จะเป็นทีมชาติไหนบ้างมาดูกันครับ แบดมินตัน SEA Games นะครับก็เริ่มแข่งแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ เจ็ด ธันวานะครับ แล้วก็จะไปจบวันที่ สิบสี่ ธันวานะครับ โดย การแข่งใน สองเหรียญทองแรกนะครับ จะเป็นประเภททีมทีมชายแล้วก็ทีมหญิงนะครับ ซึ่งทีมชายตอนนี้ยังไม่ได้ลงแข่งนะครับ แต่ว่าทีมหญิงแข่งรอบแรกรอบ quarter final หรือว่ารอบแปดทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว ซึ่ง ทีมสาวไทยนะครับไม่ได้ลงแข่งในรอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ เนื่องจากใน SEA Games นะครับมีเพียงแค่ เจ็ด ชาตินะครับทำให้สาวไทยได้ bye เข้ารอบอัตโนมัติเข้าไปที่ semi-final นะครับ ซึ่งใน semi-final นะครับสาวไทยก็จะเจอกับสิงคโปร์นะครับ ซึ่งเป็นทีมที่เอาชนะทีมฟิลิปปินส์มา สามต่อศูนย์ เกมนะครับ ก็ ก็ถือว่า สาวไทยก็เจองานไม่ค่อยหนักครับสำหรับทีมสิงคโปร์ ทีมสิงคโปร์นะครับที่เอาชนะ ฟิลิปปินส์มาได้ครับ เป็นประเภทเดี่ยวทั้ง สาม คนนะครับ ก็หญิงเดี่ยวชนะ สาม คนรวด แล้วก็เข้ารอบมามาเจอสาวไทยนะครับ ถ้าดูจากชื่อชั้นแล้วก็รายชื่อนักกีฬาของสิงคโปร์นะครับ ก็ต้องบอกว่าสาวไทยน่าจะเป็นต่อเยอะอยู่นะครับ เป็นต่อเยอะพอสมควรเลย นะ หญิงเดี่ยวเท่าที่แบบเป็น well-known หรือว่าเป็นมีคนที่แบบมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่รู้จักในระดับ World Tour ก็จะมีเหยาจีหมิงคนเดียวนะครับ ซึ่งติดหนึ่งในยี่สิบของโลกปัจจุบัน นอกนั้นนะครับในประเภทเดี่ยวก็ยังเป็นนักกีฬาใหม่ๆที่ยังไม่เห็นหน้านะครับ แต่ในประเภทหญิงคู่ก็ดูมีทรงนะครับ เนื่องจากในประเภท หญิงคู่เขาจะเอานักแบดมินตันที่เป็นประเภทคู่ผสมนะครับ ซึ่งเป็นมือสูงของสิงคโปร์แหละครับ มาเล่นในประเภทหญิงคู่ ถ้าพูดกันตามตรงนะครับ สาวไทยก็มีโอกาส ที่จะชนะมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ จริงๆควรที่จะอ่านเกมแล้วมอง step ต่อไป นั่นก็คือในรอบชิงไปเลยครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าอาจจะดูอวยสาวไทย แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ามาตรฐานของสาวไทยก็ค่อนข้างจะเหนือกว่าสำหรับทีมสิงคโปร์นะครับ ซึ่งถ้าดูตามสายนะครับ สายล่างนะครับ ในรอบ semi-final นะครับ ซึ่งจะแข่งวันที่ แปด ธันวาคมนะครับ ก็จะเป็นมาเลเซียเจอกับอินโดนีเซีย แน่นอนครับ ก็คงต้องเป็นอินโดนีเซียนะครับ น่าจะเข้ามารอบชิงได้นะครับ ถึงแม้ว่ามาเลเซียนะครับ จะมีพลิตันกับทีน่านะครับ ก็ต้องยอมรับว่ามาตรฐานในประเภทหญิงเดี่ยวนะครับ ของ อินโดนีเซียสูงกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นตุนจุง ไม่ว่าจะเป็นวาเดนี่นะครับ ซึ่งล้วนแล้วแต่ติดหนึ่งในสิบของโลกณปัจจุบันนะครับ ก็มาตรฐานสูงกว่า ดังนั้นคู่ชิงของ SEA Games ในประเภท ทีมหญิงก็น่าจะเป็นทีมไทยกับทีมอินโดนีเซียนะครับ แต่นะครับ เราก็ต้องมอง ช็อตต่อไปก็คือในรอบชิงนั่นแหละครับว่า โอกาสที่เราเจอ อินโดนีเซียนะครับทำยังไงเราถึงจะมี โอกาสเป็นต่อแล้วก็เอาชนะแล้วก็จะคว้าเหรียญในบ้านได้นะครับในการแข่งประเภททีมนะครับเขาจะแข่งเดี่ยวสามคนแล้วก็ประเภทหญิงคู่สองคนนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าในประเภทหญิงคู่นะครับของมาเลเซียน่าจะเหนียวแน่นกว่าเรานะครับน่าจะเหนียวแน่นพอสมควรเลยแหละเพราะว่าอย่างในรายการออสเตรเลียโอเพ่นนะครับอ่าสองพันยี่สิบห้าที่ผ่านมาหมาดๆนะครับคู่ อินโดนีเซียนะครับได้ชิงกันเองแล้วก็ทั้งสองคู่นี้ก็มาแข่งก็เรียกว่าแบบฟอร์มเหนียวแน่นนะครับแล้วก็วันนี้ดูในสนามนะครับอ่า คู่น้องที่ที่ชื่อโรสนะครับที่ได้แชมป์อ่าออสเตรเลียโอเพ่นลงแข่งก็เหนียวแน่นจริงๆครับเหนียวแน่นจริงๆดังนั้นเขาน่าจะเป็นต่อเราในประเภทหญิงคู่นะครับ ดังนั้นสิ่งที่ทีมไทยต้องโฟกัสน่าจะเป็นประเภทเดี่ยวนะครับ อ่ะมาดูนักกีฬาประเภทเดี่ยวของทั้งสองประเทศนะครับในประเภทเดี่ยวนะครับเขาจะลงสนามแค่สามคนนะครับ อ่าของไทยในรอบชิงแน่นอนต้องเป็นน้องหมิวมือหนึ่งนะครับก็ต้องชนกับวาดินี่มือหนึ่งเพราะว่าเขาต้องเรียนเรียงตาม rank นะครับถ้าวาดินี่ลงเป็นมือหนึ่งแล้วก็น้องหมิวลงเป็นมือหนึ่งก็ต้องเจอกัน แล้วถ้าสมมุติว่าเดี่ยวมือสองที่ลงตาม ranking นะครับก็น่าจะเป็นเมรัชนกนะครับจะเจอกับตุนจุงนะครับส่วนเดี่ยวสามก็ไทยก็ยังมีเลือกนะครับระหว่างน้องเมซ้ายสุมธิดาเกตทองแล้วก็น้องทีมบุษยนันท์ครับแต่ว่าเดี่ยวสามของอินโดนีเซียนะครับเขา อ่าน้องเดวี่คนนี้ไม่ได้มาแข่งนะครับแล้วก็อันดับโลกก็หล่นไปเรื่อยๆนะครับจะเป็นอันดับโลกที่เจ็ดสิบหกนะครับมาแข่งนะครับถ้าพูดกันตามตรงนะครับแต่อันนี้ก็คือเป็นการวิเคราะห์นะครับแล้วก็ ท้ายที่สุดแล้วการตัดสินใจก็เป็นทีมสตาฟโค้ชน่าจะรู้งานแล้วก็ น่าจะรู้หน้างานแล้วรู้พื้นฐานนักกีฬาดีที่สุดนะครับส่วนตัวมองว่า ถ้าเราอยากที่จะเอาชนะอินโดนีเซียในรอบชิงได้นะครับควรเก็บ น้องเมรัชนกนะครับไว้เล่นในรอบชิงทีเดียวเลย เพราะว่าเชื่อว่า handwork แล้วก็ฝีมือความ เชี่ยวในสนามความ มีประสบการณ์ของน้องเมย์นะครับน่าจะช่วยในรอบชิงได้นะครับแล้วก็ถ้าน้องเมย์พละกำลังดีๆนะครับก็เชื่อว่าน่าจะสู้กับตุนจุงได้อย่างสนุกนะครับแต่ว่าวันนี้มาดูที่สนามเห็นตุนจุงเล่นก็ต้องยอมรับว่า เขาเป็นสายเทคนิคจริงๆถ้าถามว่าระหว่างตุนจุงกับวาดินี่นะครับรู้สึกกลัวตุนจุงมากกว่านะครับก็เป็น handwork สวยจริงๆแต่วาดินี่ก็คือแบบ บท เรียกว่าอะไรบทจะหลุดก็หลุดแต่ว่าก็สามารถกลับมาได้อย่างวันนี้นะครับก็เกือบแพ้พม่าไปนะครับในในประเภทเดี่ยว หญิงเดี่ยวคนแรกนะครับเกือบแพ้พม่าไปเจอหนึ่ง match point แต่เซฟได้แล้วก็กลับมานะครับ แต่ถ้าดูตุนจุงนะเป็นคนที่แบบข้อมือแล้วก็เทคนิคการตีแพรวๆมากๆดังนั้น ถ้าอยากเอาชนะตุนจุงได้ก็ต้องเป็นน้องเมย์ในเวอร์ชั่นที่พละกำลังเต็มที่ครับ ในรอบ semi-final นะครับที่เราเจอสิงคโปร์นะครับต่อให้น้องเมย์ไม่ลง โดยโดยส่วนตัวก็มองว่าทีมไทยยังเอาอยู่นะครับที่จะสามารถเอาชนะสิงคโปร์ได้นะครับเพราะว่ายังมีน้องหมิว น้องครีมแล้วก็น้องเมซ้ายนะครับที่เป็นกำลังเสริมในประเภทหญิง เดี่ยวนะครับส่วนหญิงคู่ก็ยังมีน้อง อ่ามูนานะครับซึ่งเป็น อ่าหญิงคู่ที่เล่นได้ดีนะครับถึงแม้ว่าไม่ได้คู่กับน้องอนาซึ่งเป็นพี่สาวเนื่องจากมีการบาดเจ็บนะแต่ว่าคู่กับน้องเจนหรือว่าปอป้อก็ยังมีโอกาสสู้ได้นะครับ ส่วนอินโดนีเซียนะครับเชื่อว่าพรุ่งนี้ในรอบ semi-final เขาก็ต้องจัดเต็มนะครับโดยหลีกเลี่ยงไม่ได้แน่นอนเพราะว่า เขา เขาเจอกับมาเลเซียนะครับ คิดว่าเขาสู้ในประเภทหญิงคู่ไม่ได้แน่นอนเนื่องจากมาเลเซียมีมือวางอันดับที่สองของโลกนะครับอย่างทีน่ากับ น้อง เพอริตันนะครับซึ่งวันนี้เล่นดีจริงๆก็คือแบบสมราคาจริงๆเขาก็น่าจะวางว่า ในประเภทหญิงคู่หนึ่งเขา สู้มาเลเซียไม่ได้แน่นอนแล้วประเภท หญิงคู่อีกคู่หนึ่งนะครับของมาเลเซียก็เป็นมือวางอันดับที่ยี่สิบสามของโลกนะครับดังนั้นอินโดนีเซียนะครับพรุ่งนี้เขาต้องจัดเต็มนะครับทั้งอ่าวารินี่ทั้งตุนจุงลงแน่นอนดังนั้น ตุนจุงก็น่าจะลงสองวันติดนะครับก็น่าจะมีอาการเหนื่อยล้าบ้างแหละนะครับถ้าเอาน้องเมย์เวอร์ชันสดๆไปสู้นะครับแล้วก็อีกอย่างน้องเมย์กับตุนจุงเจอกันล่าสุดในรายการ อ่า Japan Master นะครับซูเปอร์ห้า ห้าร้อยนะครับที่น้องเมย์เอาชนะสองต่อศูนย์เกมในรอบชิงได้ก็ดูเลยก็ดูเหมือนกับมีแนวทางว่าน้องเมย์น่าจะสู้ตุนจุงได้นะครับงั้นก็เชียร์กันต่อนะครับแต่ว่าจริงๆก็มองไปทีละรอบแล้วกันครับแล้วก็ท้ายที่สุดแล้วก็อย่างที่บอกก็คือเป็น ให้เคารพการตัดสินใจของทีมสตาฟโค้ชแล้วก็น่าจะรู้มากกว่าเราแล้วก็เขาผ่านเกมมาเยอะนะครับแต่นี่ก็เป็นการวิเคราะห์เฉยๆว่าโอกาสที่เราจะเข้ารอบชิงแล้วก็จะเอาชนะอินโดนีเซียจะเป็นยังไงครับก็เชียร์กันต่อนะครับในรอบ semi-final นะครับจะแข่งวันจันทร์ที่แปดนะครับเวลาตารางยังไม่ออกแต่ก็น่าจะเป็นสักประมาณสิบโมงนะครับส่วนในรอบชิงชนะเลิศนะครับจะเป็นวันพุธเลยนะครับเนื่องจากวันที่เก้านะครับจะมีพิธีเปิดนักกีฬาก็ต้องไปพิธีเปิดนะครับแล้วก็กลับมารอบชิงในประเภททีมในวันที่สิบนะครับแล้วก็หลังจากนั้นวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบสี่ อ่านะครับก็จะเป็นการแข่งขันรอบอ่าประเภทเดี่ยวนะครับตั้งแต่รอบอ่าน่าจะเป็นสามสิบสองแล้วก็ ยาวจนไปถึงรอบชิงนะครับดังนั้นก็รอเชียร์นักกีฬาไทยกันต่อนะครับกับซีเกมแล้วก็เราก็ยังมีความหวังหลายเหรียญนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่ามาตรฐานของอาเซียนของเราก็ไม่น้อยหน้านะครับอย่างมาเลเซียอย่างเงี้ยชายคู่ก็โหส่งตัวเบอร์สองของโลกมาหญิงคู่ก็ส่งตัวเบอร์สองของโลกมา ในประเภทของอินโดนีเซียเองนะครับ หญิงเดี่ยวก็ส่งมือเจ็ดของโลกมา แล้วก็ตุนจุงเจ้าของเหรียญทองแดงเนี่ยก็สุดยอดไหนจะเป็นกุตาม่าในประเภทชายคู่นะครับ ที่ได้เล่นได้ได้ไป World Tour Final ด้วยก็มารายการนี้นะครับ รวมถึงอาวีฟาตัวดาวรุ่งของเขาก็มานะครับตรงนั้นเป็นเกมที่สนุกน่าติดตามนะครับสำหรับซีเกม ใครที่อยากมาเชียร์ที่สนามนะครับ ในรอบ ประเภททีมตั๋วน่าจะเต็มหมดแล้วนะครับ ก็ส่วนในประเภท individual หรือว่าประเภทบุคคล ก็ตารางการจองรอบวันศุกร์วันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ยังไม่ออกนะครับ แต่ก็สามารถจองได้ที่แอปเขียวนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังนะครับ ฝากกด follow กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเชียร์ทีมไทยไปด้วยกันนะครับ จบซีเกมอาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าก็เป็น World Tour Final ก็ยิ่งจะสนุกครับ เชียร์ไปด้วยกันครับ ขอบคุณครับ